สวัสดีค่ะ วันนี้จะ พามาเก็บยอดตำลึงนะคะ เราจะเอาไปทำแกงผักตำลึงใส่หมู ผักตำลึงของเราเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็เกิด อยู่ตามพุ่มไม้นะคะ ยอดก็ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ออกยอดเยอะมาก แล้วก็สามารถเก็บไปกินทำกินได้เรื่อยๆ ถ้าฝนตกดีก็จะออกยอดได้เยอะๆเลยค่ะ ตรงนี้ยอดผักตำลึงเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็แต่ว่ามันเป็นยอดเล็กๆ แต่ก็เก็บได้เยอะเลย วันนี้เราก็ได้ยอดผักตำลึงพอแล้วนะคะ